ติดตามความเคลื่อนไหวนะของม็อบต่างๆที่วันนี้จะเดินไล่ลุงตู่แปดปีกัน
ครับ
เนาะซึ่งอย่างที่เรียนคุณผู้ชมนะครับว่าเราจะมีผู้สื่อข่าวนะฮะในพื้นที่นะครับจะรายงานสดเข้ามานะครับตอนนี้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีคุณอาวุธมณีแสงครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคุณอาวุธครับตอนนี้สถานการณ์นะฮะที่เกี่ยวกับม็อบทั้งหลายตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับ
อ่าฮะในภาพรวมนะฮะในการของม็อบไล่ลุงตู่วันนี้ฮะตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะอ่าที่บริเวณที่หน้าทำเนียบอ่าทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตู้คอนเทนเนอร์อ่ามาตั้งไว้ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะฮะ
ครับ
ครับ
เพื่อเตรียมพร้อมในการรับมือกับมือม็อบฮะ
อือฮึ
ส่วนการจราจรตั้งแต่ช่วงเช้าที่ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีทางเจ้าหน้าที่ได้นำแผงเหล็กกั้นมาปิดเส้นทางการการจราจรตั้งแต่แยกพาณิชยการไปจนถึง
อืมครับ
แยกมิสกวันนะครับ
ครับ
อือฮึ
อ่าส่วนการอ่าส่วนม็อบวันนี้นะมีด้วยกันอยู่ประมาณหกกลุ่ม
ครับ
อืมครับ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการทำกิจกรรมไปแล้วสองกลุ่มนะฮะโดยกลุ่มแรกที่บริเวณประมาณ
ครับ
สิบโมงช่วงเช้าเนี่ยที่หน้าทำเนียบ
อืม ครับ
เป็นเครือข่ายแรงงานสิทธิประชาชนฮะนำโดยนายสมยศพฤกษาเกษมสุข
อ๋อครับ
อ๋อครับ
ชุมนุมก็มีการเรียกร้องลดราคาน้ำมันควบคุมสินค้าแล้วก็ปรับค่าจ้างขั้นต่ำที่สี่ร้อยยี่สิบห้า
อืม ครับ ครับ
บาทนะฮะ
ครับ
ครับ
พร้อมวันนี้ก็มีการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ออกจากจากตำแหน่งโดยทันทีนะฮะซึ่งในการจัดกิจกรรมเมื่อช่วงเช้านะฮะก็ได้มีการจุดไฟเผารูปของพลเอกประยุทธ์ฮะเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ฮะแต่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงครับผม
ครับ
อืมครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ส่วนอีกกลุ่มนะฮะที่บริเวณหน้าอาคารรัฐสภาก็เป็นเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะจัดกิจกรรมมรสุมแปดปีพอกันทีคนดีจันโอชา
ครับ
อ่าซึ่งกิจกรรมก็มีการปราศัยแสดงละครสั้นสรุปผลงานแปดปีของพลเอกประยุทธ์ฮะพร้อมกันนี้ก็ได้มีการยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาเพื่อส่งต่อข้อเรียกร้องไปยังประธานศาลรัฐธรรมนูญฮะโดยข้อเรียกร้องก็คือหนึ่งให้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งโดยทันทีสอง
ครับ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดการปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาล
อืม
อืม
ครับ
สามหากมีการเลือกตั้งเนี่ยต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ฮะซึ่งในส่วนของสวการได้มาของสวก็ไม่ให้สวมีสิทธิ์ในการยกมือเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีและข้อสี่คือให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยหยุดการเป็นนั่งร้านสืบทอดอำนาจให้กับพลเอกประยุทธ์ครับผม
อืม ครับ อืมครับ
ครับ
แล้วในกลุ่มผู้ชุมนุมที่เหลือมีอีกกี่กลุ่มครับ นอกจากสองกลุ่มที่มีกิจกรรมจัดกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า อ่าส่วนส่วนผู้ชุมนุมนะกลุ่มที่เหลือนะ
ครับ
เมื่อช่วงเย็นซึ่งซึ่งจะมีการนัดหมายรวมตัวกันช่วงเย็นซึ่งเป็นกลุ่มคณะ
ครับ
ล้อมรวมประชาชนซึ่งนำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์และคุณนิติธรล้ำเหลือซึ่งจะเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาที่ลานคนเมือง
ครับ
ครับ
ส่วนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มเยาวรุ่นทะลุแก๊สและก็กลุ่มทะลุแก๊สและกลุ่มคนแดงปฏิวัติ
อืม
อือ
ซึ่ง
ครับ
ฮึ
จะนัดรวมตัวกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
ครับ
อือฮึ
อ่าซึ่งอ่าซึ่งซึ่งณขณะนี้นะฮะอ่าทางมวลชนก็กำลังเริ่มที่จะเข้าพื้นที่ด้วยฮะโดยมีการรวมตัวกันอยู่แถวอ่าริมฟุตบาทนะฮะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแต่ก็ยังไม่มีการใช้เสียงเพราะว่าอ่ามีการพูดคุยกับเพราะว่าทางโรงเรียนสตรีวิทย์
ครับ
อือฮึ
มีการสอบนะซึ่งจะเริ่มใช้
อ๋อ
อืม
เสียงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับผม
ครับอืมแสดงว่าเริ่มในบรรยากาศสถานที่เนี่ยก็เริ่มมีคนมาร่วมกันแล้วมารอกันแล้วถูกไหมครับ
อ๋อครับครับ
ใช่ใช่ฮะตอนนี้ประชาชนกำลังเริ่มเข้าพื้นที่อ่าเริ่มเริ่มทยอยเข้าพื้นที่บ้างนะครับผม
ครับ และ และครับและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการมองประเด็นหมายถึงว่าได้มีการโฟกัสที่จุดไหนเป็นพิเศษไหมครับคุณอาวุธครับ
ครับ
อ่าอ่านะวันนี้นะอ่าในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยซึ่งเป็น
ครับ
หน่วยงานปฏิบัติหลักนะฮะ
ครับ
อ่าซึ่งในการดูแลม็อบครั้งนี้ฮะทางพลตำรวจตรีธีรสันแก้วสังเอกรองผบชนฮะเขาก็ได้ฝากเตือน
อือฮึ ครับ
ย้ำไปยังกลุ่มผู้ชุมชุมนุมการชุมนุมถ้ากระทำการใดๆ
ครับ
เสี่ยงต่อการ แพร่ระบาดเชื้อโรคเนี่ยจะมีความผิดตามพรบพรกฉุกเฉินนะฮะยังมีความผิดอยู่นะฮะสอง
ครับ
ฮะ
การชุมนุมสามารถชุมนุมได้แต่ต้องมีการ อ่า แต่ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตามพรบการชุมนุมสาธารณะ
อือฮึ
แล้วก็สาม ถึงแม้มีการชุมนุมตามที่หน่วยงานภาครัฐจัดไว้ให้นะฮะแต่ถ้ามีการเคลื่อนขบวน
ครับ
อย่างเช่นที่ลานคนเมืองถ้ามีการเคลื่อนขบวนออกมาจะมีความผิดตามพรบชุมนุมสาธารณะเพราะว่าไม่มีการจดแจ้งถ้ามีการเคลื่อนออกมาเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถที่จะสั่งให้หยุดได้หยุดหรือ
ครับ
อืม
อืม
กระทำ หยุดทันทีถ้าถ้ามีถ้าไม่หยุดเนี่ยจะเป็นการฝ่าฝืน มีความผิดจำโทษจำคุกสองปีปรับ สี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ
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 เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าที่กลุ่มจะมีอยู่สองกลุ่มที่มีการขออนุญาตทางตำรวจสน
ครับ
สนพระราชวัง
ครับ
ครับ
อ่าจะมีการสองกลุ่มที่อนุบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยเพราะว่าถ้า ชุมนุมเกินเที่ยงคืนถ้ายังมีการใช้เสียงก็จะมีความผิดพรบควบคุมการโฆษณาและการใช้เครื่องขยายเสียงครับผม
อืม ครับ
ครับ
คุณอาวุธครับเพิ่นทราบมาว่าทางกลุ่มทะลุแก๊สเขาก็มีแผนว่าเขาจะเดินไปทำเนียบด้วยนะครับอย่างนี้มันเดินไปได้ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่
ครับ
อ่าใช่ครับอ่าตอนนี้ก็มีกระแสข่าวมาว่าที่มีจะมีการเดิน
ครับ
อ่าเดินขบวนไปยังที่ทำเนียบฮะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มาตรการในการรองรับนะฮะทาง
ครับ
ทางตำรวจนครบาลเนี่ยเขาก็ยืนยันรองรองโฆษกนครบาลก็ยืนยันเขาได้เตรียมกำลังพลอุปกรณ์ยานพาหนะ
ครับ
ครับ
รวมถึงรถฉีดน้ำหรือแม้กระทั่งกระสุนยางเนี่ย
อือฮึ
แล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในแผนการรับมือม็อบครั้งนี้นะฮะแต่แต่แต่ต้องอยู่ภายใต้หลักกฎหมายและความชอบธรรมนะครับเพราะว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการร้องเรียน
อืม ครับ
บ่อยครั้งนะฮะ
อือฮึ
ก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่กลุ่ม เอ็น จี โอ เลยเข้ามาดูแล เข้ามาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็มีความระมัดระวัง
ครับและในส่วนของหน้า
อ่า
ส่วน
ตรง
ทาง
ครับ
ครับผม
จะถามว่าในส่วนของที่เป็นศาลากลางกรุงเทพใช่ไหมครับตรงลานคนเมืองตรงลานคนเมืองเนี่ยนะครับเอ่อกลุ่มของคุณจตุพรเนี่ยครับก็มีการที่จะชุมนุมเหมือนกันแล้วก็เขาจะมีการเดินไปที่ทำเนียบเหมือนกันไหมครับ
ครับลานคนเมือง
อ่าณณตอนนี้นะเพราะว่าทางคุณจตุพรเนี่ย
ครับ ครับ
ทางคุณจตุพรเนี่ยได้นัดกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
ถ้าถึงเวลาเที่ยงคืน
ครับ
อ่าเขาจะใช้เสียงของประชาชนเป็นเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าจะไปทำเนียบหรือไม่อ่า
อ๋อ
ครับ
หรืออย่างไรเขาต้องคุยกันอีกครั้งหลังเที่ยงคืนนี้นะฮะ
ครับ อืมโอ้ครับ
ครับ
อ่าแต่อย่างไรก็ตามที่เดี๋ยวผมขอย้อนมาถึงการรับมือ
อ่าได้ครับได้ครับ
กับกลุ่มผู้ชุมนุม
ครับ
อ่านิดนึงนะฮะเพราะ
ครับ
ครับ
ว่า ซึ่งเขามีความเป็นห่วงเรื่อง อ่ากลุ่มพวกกลุ่มรุนแรงเนี่ยจะแฝงตัวเข้ามา
อืม
อืม
ก่อเหตุในพื้นที่นะฮะ
ครับครับ
ครับ
อ่าทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคือพลตำรวจโทสำราญนวลมาเนี่ยซึ่งเป็นแม่งานหลักในการดูแลครั้งนี้ก็สั่งให้ฝ่ายสืบสวนติดตามความเคลื่อนไหวของ
ครับ
กลุ่มหัวรุนแรงที่อาจจะแฝง ที่อาจจะแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ได้นะฮะ
อืม ครับ
ครับ
ครับ แสดงว่าทาง
อ่า ในขณะเดียวกันในการป้องกันป้องกันป้องกันและปราบปรามป้องกันเหตุเนี่ย
ครับ ครับ
พื้นที่โดยรอบ เขาจะมีการตั้งจุดด่านความมั่นคงเพื่อตรวจสอบอาวุธสองจุดพื้นที่ชุมนุมก็จะเป็นการป้องกันและปราบปรามเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงส่วน จุดที่สามคือพื้นที่ชั้นในเลยก็คือบริเวณทำเนียบรัฐบาล ซึ่งก็จะเป็นหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเป็นหลักนะฮะในการทำงานเป็นหลักครับผม
อืมครับ อืม
ครับเห็นคุณจตุพรก็บอกเอาไว้ว่าก็จะดูว่าด้วยนะฮะว่าท่านนายกเนี่ยจะอยู่ที่ไหน
ครับ
นะฮะจะอยู่ทำเนียบก็จะไปทำเนียบถ้าอยู่ที่บ้านก็จะไปที่บ้านอันนี้มีข่าวมีข่าวเข้ามาบ้างไหมฮะ
ครับ
อ๋อตรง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 นี้ยังยังไม่ชัดเจนขนาดนั้นครับเพราะว่าณตอนนี้ตอนนี้ตั้งแต่บ่ายโมงเนี่ยทางนายกได้มาพักอยู่ที่
ครับ
รอหนึ่งรอหนึ่งที่ถนนวิภาวดีแล้วครับผม
อ๋อครับอืม
อ๋อครับ ก็คือไปตั้งรับอยู่ที่บ้านแล้วเนาะ
แต่บริเวณที่ตรงห้าแยกลาดพร้าวจะมีจะมีอะไรที่เป็นจะมีม็อบเกิดไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนี้เข้า อ่าส่วนจะมีอีกกลุ่มกลุ่มกลุ่มหนึ่งฮะกลุ่มหนึ่งอยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งฮะตอนนี้จะเป็นกลุ่มของ
ครับ อ๋อครับ อ๋อ
ของกลุ่มพวกไอ้ที่ เป็นเป็นเป็นการรวมตัวของกลุ่มที่ไม่มีแกนนำฮะซึ่งก็เป็นที่จับตาดูเหมือนกัน
โอ้ ครับ
เพราะว่ามันไม่มีแกนนำมันมัน มันไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือเจรจากันได้เพราะว่าถ้าม็อบหลักๆเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่ลงพื้นที่ม็อบมาประจำอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
อ่าที่ม็อบมีมาประจำทางแกนนำเนี่ยเขาจะมีการประสานกันหน่วยงานความมั่นคงตลอดอ่าว่าจะไปยังไงยังไงซึ่งจะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดแต่ม็อบที่ไม่มีแกนนำเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันจะอันตราย
ครับ
ซึ่ง พอจุดนี้นะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลเขาก็ไม่ได้มองข้ามเขามีจุดเขามีชุดเคลื่อนที่เร็วถ้า
อืม
ครับ
เกิดเหตุที่ไหนเนี่ย
อืม ครับ
ชุดปฏิบัติการสามารถเข้าถึงพื้นที่เกิดเหตุได้โดยทันทีครับผม
ครับตอนนี้มีกำลังพลที่มารอรับม็อบตรงนี้เนี่ยสักกี่กี่กี่กองฮะกี่กองร้อยครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าอยู่ในแถวบริเวณทำเนียบฮะ ในทำเนียบแล้วก็โดยรอบของทำเนียบเนี่ยก็คงน่าจะประมาณสามกองร้อยครับผม
อือฮึ
ก็จะมีกองร้อยน้ำหวานกองร้อยควบคุมฝูงชนแล้วก็ตำรวจสันติบาลแล้วก็อ่าแล้วก็ตำรวจสายตรวจที่ที่ที่จัดกันมาฮะดูแล
ครับ
อือฮึ
ในพื้นที่ครับผม
ครับอืม
ครับ แล้วทางตำรวจได้คาดการณ์นะฮะว่าน่าจะมีคนมาร่วมชุมนุมเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
โอ้ตรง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 นี้ยังยัง ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ฮะยังไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาต้องดูว่าอ่าที่ลานคนเมืองหรือบริเวณอนุสาวรีย์ชัยมีข่าวว่าจะมีการปักหลักค้างคืน
อืม
นะ
อืม
ครับ
จะจะมีการปักหลักค้างคืนตรงนี้ซึ่งเขาก็ต้อง เช็คดูอีกครั้งว่ามันจะมันจะมีจำนวนเท่าไหร่ฮะตัวนี้ตรงตอนนี้ยังระบุไม่ได้ครับผม
ครับผม
อืมครับ
โอเค งั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่
ว่าช่วงเย็นวันนี้เนาะนะเหตุการณ์จะนะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไปถึงขั้นไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
น่าจะเริ่มตั้งแต่น่าจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือไฮไลท์เนี่ยจะไปอยู่ตรงประมาณเที่ยงคืนฮะเที่ยงคืนหนึ่งนาที
ครับ
ซึ่งเป็นที่เขาขีดเส้นใต้วันนี้ฮะ
อ๋อ
อืม
ที่จะ
ครับ
ครับ
ก้าวเข้าสู่วันที่ยี่สิบสี่
อืม
ครับ
ที่นายกที่เขาระบุต้องออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับผมว่าเขาจะกำหนดทิศทางแบบไหนหรือเคลื่อนไหวยังไงต่อไปครับผม
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ครับผม
มันก็ต้องฝากคุณอาวุธเกาะติดสถานการณ์ไปอย่างต่อเนื่องนะครับครับผม
ครับผม คุณอาวุธขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ